สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของคนที่มีสถานะโสดสำหรับชาวราศีธนู ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม ในช่วงของเดือนมกราคมปี 2567 เชิญรับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ Four of Swords, Knight of Wands, The High Priestess, King of Swords, Three of Cups, Eight of Swords, Five of Pentacles, Seven of Swords, Six of Cups, Six of Wands ค่ะ ในความรักความสัมพันธ์คนที่อยู่ในสถานะโสดนะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงตอนนี้เหมือนเป็นการหยุดนิ่ง เหมือนการนิ่งการหยุดคิดอยากอยู่เฉยๆนะคะ จากที่เจ็บปวดมาเหนื่อยล้าเหลือเกินอยากพักผ่อน มันเป็นความรู้สึกที่อยากพักผ่อนนะคะ ถ้าเป็นหัวใจความรักความรู้สึกก็คือเหนื่อยเจ็บช้ำกับความรักมา บางทีเหนื่อยยังไม่อยากคิดนะคะ ยังขออยู่นิ่งๆไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคิดที่จะมีความรักความสัมพันธ์ มันเป็นความรู้สึกที่ อยากพัก อยากพักนะคะ แต่แล้วก็ไม่พ้นจะมีคนเข้ามาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ไปกับคุณนะคะ เขาเอาความสดใส เอาความสดใส เอาความห่วงใย เอาความรักที่ร้อนแรงนะคะ มาบอก เข้ามาจีบตรงๆนะคะ เป็นความรักที่เข้ามาแบบอย่างรวดเร็ว แล้วก็มาพร้อมแบบพลังงานความรักที่มันเร่าร้อนรุนแรงมากนะคะ รักนะคะ จีบนะคะ ตื้อนะคะ คนนี้ตื้อสุดๆนะคะ ที่ผ่านมามันเหมือนกับความรู้สึกที่บอกว่าตัวคุณก็คิดนะ ตัวคนที่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจน ชาวราศีธนู คุณค่อนข้างที่จะชัดเจนในความรักความสัมพันธ์ แล้วก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมา เป็นคนที่มีความยุติธรรม เป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่ ถ้าเป็นความคิดในเรื่องของความรัก เหมือนกับเป็นคนที่ละเอียดอ่อน เป็นคนปราณีต แล้วก็เป็นคนที่อยู่ เป็นคนที่มีความรักที่ถูกคำนองคองธรรมนะเป็นคนที่ประมาณนั้นนะคะ เป็นคนที่ ชัดเจน ในความรักในความสัมพันธ์ แต่แล้วความรู้สึกของคุณมันกลับเปลี่ยนไป มันกลับเปลี่ยนไป บางทีการที่คุณ ชัดเจนมากเกินไป การที่คุณมีความรักที่ ตรงไปตรงมา กับ ให้กับคนที่ผิดนะคะ ให้ไปกับคนที่ผิด ให้ไปกับคนที่เขาไม่ต้องการนะคะ เป็นความรักที่ เหมือนให้ผิดคนนะคะ เหมือนให้ผิดคนก็ได้นะ ในความรักความสัมพันธ์ จนคุณอยากนิ่ง อยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่เฉยๆ แต่แล้วมันก็มีความรักเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาจีบ อาจจะ ผ่านจากในเรื่องของงานนะคะ หรือมีผู้คนมีเพื่อนมีใครก็ตามนะคะ ชักนำชักชวนมาให้ได้พบกับตัวคุณ เป็นความรักที่มันเริ่มก่อตัวมาอย่างรวดเร็ว แต่ในใจลึกๆบางทีคุณก็ยังกลัว กลัวความเจ็บปวด กลัวความเจ็บช้ำ มันมีความกลัวอยู่ในความคิดในความรักที่เหมือนแบบอยากจะลองเริ่มต้นความรักอีกที แต่ในบางเสี้ยวหัวใจมันก็ยังมีความกลัวอยู่ กลัวผิดหวัง กลัวถูกหลอก กลัวความรักที่ให้ไปแล้วเขาไม่เห็นคุณค่า จากประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมา มันทำให้ชาวราศีธนูคุณต้องคิด คุณต้องคิด นะคะ คุณต้องคิดหนัก คิดมากขึ้น แต่มันก็มีความรู้สึกที่อยากลองเปิดใจนะคะ เผื่อมันจะมีอะไรดีๆขึ้นมาบ้าง แม้จะเจ็บ แต่ก็ยอมนะคะ แม้จะเจ็บแต่ก็ยอม ลองเสี่ยงดูนะคะ ลองเสี่ยงดูในความรักในความสัมพันธ์ อยากได้ในเรื่องของความ มั่นคง ในเรื่องของความชัดเจน ถ้าจะมีเข้ามาแล้วทีเนี้ยความรักมันต้องมาพร้อมในเรื่องของความมั่นคงนะคะ มีรถบ้านที่ดินนะคะ มีความมั่นคงให้กับชีวิต คุณถึงจะยอมเปิดใจ เพราะกลัวเหลือเกิน เจ็บช้ำมาแล้วมันเหนื่อย มันเหนื่อยกับต้องวิ่งตามคนรัก นะคะ วิ่งตามคนรักวิ่ง ต้องทำทุกอย่างเพื่อเขา ต่อไปจากนี้ไปก็คือถ้าใครจะเข้ามาเหมือนกับคุณวางแผนไว้แล้วนะคะ คุณตั้งกฎเกณฑ์ คุณมีสเปคของคุณ ว่าจะต้องดูแลคุณได้ ว่าจะต้องมี สิ่งที่สามารถที่จะดูแลคุณได้นะคะ ด้วยความมั่นคง นอกจากความรักไม่พอ ต้องมีในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตด้วย ชาวราศีธนูคุณถึงจะสามารถฝากหัวใจ ฝากชีวิตไว้ได้ แล้วก็เปิดใจ พร้อมที่จะคบกัน พร้อมที่จะเป็นแฟนกัน ไม่อยากทุกข์ แล้วก็ไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงกับความรักที่มันเป็นไปไม่ได้ หรือความรักที่มีแต่ความรักเฉยๆ แต่อย่างอื่น ในเรื่องของความมั่นคงกลับไม่มีนะคะ ไม่อยากเสี่ยง พอช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณจะโดดเด่นมาก คุณจะโดดเด่นในความรัก คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากขึ้น แล้วก็ชัดเจนในความรักความสัมพันธ์มาก เป็นคนที่เก่ง แล้วก็คิด ไต่ตองในเรื่องของความรักได้ดีเป็นที่หนึ่งสำหรับคนโสดชาวราศีธนูในช่วงตอนนี้นะคะ มันเป็นเหมือนความรักที่ มันโดดเด่นขึ้นมา มันโดดเด่นขึ้นมา แม้คุณจะ ปิด แม้คุณจะเคยผิดหวัง แต่คุณก็ไม่ยอมแพ้ นะคะ ในความรักคิดว่ามันเป็นสิ่งสวยงาม และต่อจากนี้ไปความรักถ้าจะมีเข้ามาก็ ขอให้มันชัดเจน แล้วก็เป็นความรักที่มาพร้อมในเรื่องของความมั่นคง ไม่อยากเจออะไรที่ คุณเคยทุกข์อ่ะ เคยทุกข์แล้วไม่อยากกลับไป ทุกข์ซ้ำเหมือนครั้งก่อนๆเก่าๆที่ผ่านมา ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้ อยากจะบอกอะไรไหม Page of Pentacles Eight of Cups Queen of Wands จะได้เริ่มต้นความรัก เป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่ดีงาม เริ่มต้นรักครั้งใหม่ เป็นรักที่สดใส มาด้วยความมั่นคง นอกจากความรักความห่วงใยที่มีแล้ว เขายังมาในเรื่องของความมั่นคง อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยมากกว่าตัวคุณ เขามั่นคงและเขาหนักแน่นมากในความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ดีทั้ง3ใบเลย มันหมายถึงการเริ่มต้น ความรักที่ดีงาม การเข้าใจใส่ใจห่วงใยดูแลซึ่งกันและกัน และมาในเรื่องของความมั่นคงนะคะ ความมั่นคงในชีวิตอาจจะได้การมั่นหมายหรือการแต่งงานหรือมีหมายถึงเกี่ยวกับในเรื่องของทรัพย์สินนะคะ มรดกหรือมีรถบ้านอะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ดูมั่นคงอะ มั่นคงให้กับคุณให้คุณเชื่อใจให้คุณมั่นใจนะคะ ว่ามีในเรื่องของความมั่นคงเข้ามาด้วยนะคะ Queen of Wands หมายถึงความสดใสความรักที่ดีงามเริ่มต้นกันไปนะคะ ด้วยความอบอุ่นด้วยความเข้าใจที่มีให้สำหรับชาวราศีธนูคนโสด คนรักของคุณเขาคิดกับคุณยังไง The Magician Seven of Cups Nine of Cups เขารับรู้ในสิ่งที่คุณเป็นไป บางครั้งเขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเลือกมาก พิถีพิถันในการที่จะเลือกหรือว่าคบใครบางคน คุณเป็นคนที่มีความคิดหลากหลายนะคะ มีความคิดหลากหลาย มีความใฝ่ฝันอยากได้ในทุกสิ่งในบางสิ่งบางอย่าง คือเป็นคนที่มีความต้องการค่อนข้างที่จะเยอะ เขามองคุณ เขามองคุณออก แล้วเขาก็รับรู้ว่าคุณเป็นคนประเภทนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขใส่ใจห่วงใยกับทุกๆคน ถ้าเขาได้จีบได้รักคุณ เขาก็เชื่อว่าคุณจะดูแลเขาเป็นอย่างดี เพราะคุณดูมีความรักที่มันเต็มเปี่ยม แล้วก็มีความสดใส ในตัวเอง มองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นสิ่งที่งาม แล้วก็สามารถที่จะพัฒนา สามารถที่จะเดินหน้าต่อไป เป็นคนที่ค่อนข้างไม่หยุดนิ่งในความรักที่มีนะคะ สามารถคบกันไปแล้วจะไม่เบื่อในความรักความสัมพันธ์ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างบางครั้งก็ มีอารมณ์ที่แบบ เด็กบ้าง อารมณ์เหมือนผู้ใหญ่บ้าง คือหลากหลาย ถ้าได้อยู่ใกล้คุณแล้วคือจะเป็นความรักที่มันต้องแบบมันน่าค้นหาอยู่ตลอดเวลา และเขาก็รับรู้ว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังกับในเรื่องของความรักสำหรับคนโสด คนรักของคุณเขาคือใครกัน The Emperor King of Wands Three of Pentacles มีชาวราศี พฤษภกันมังกรนะคะ เขาดูโดดเด่น เขาดูมั่นคง เป็นคนที่มีหน้ามีตาทางสังคมก็ได้นะคะ คนนี้เป็นคนที่สดใส ร่าเริง แล้วก็มั่นคงในความรักความสัมพันธ์ที่มีให้ อีกคน ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู เขาเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี เป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบ แล้วก็ดูดีมาก เป็นคนที่มั่นคง ในหลักทรัพย์ เป็นคนอารมณ์ดีนะคะ จิตใจดี ทั้งสองคนนะคะ ทั้งสองคน แตกต่างกัน อีกคนคนในเครื่องแบบ ตำแหน่งหน้าที่การงานดี แล้วก็เป็นคนจิตใจดี ส่วนว่าอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือคนที่โดดเด่นในสังคม มีหน้ามีตานะคะ มีความสุข มีชีวิตที่สดใส มีรวมถึงชาวต่างชาติด้วยนะ มีคนเข้ามาอยากจะเข้ามาจีบคุณนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีในความรักความสัมพันธ์ นอกจากความรักแล้วก็ยังมีในเรื่องของความมั่นคงที่จะมอบให้กับชาวราศีธนูด้วยนะคะ ในช่วงของ คนโสดในช่วงของเดือนมกราคมปี 2567 นะคะ ในตอนนี้ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะในความรักคนโสดสู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ